คนเขาเป็น
เออ
กากบาทขึ้นมาฝั่งนี้
จะมาแย่งผมทำไม
รู้แหละปล่อยดิ
หาคอไก่อ่ะแล้วมันก็เอามาตรงกลางก็อยู่
ปล่อยปล่อยปล่อย
เออ
แล้ว
ปล่อยดิเนี่ยปล่อยดิปล่อยดิ
ทำไม
คอไข่คอไก่
เอาไปผูกกับคนละอัน
คอคน
กูชอบกินไก่
คอคน
จะหักคอไก่
ไม่ได้เหยียบ
อยู่ในดินไง
เริ่มมา
และไอเส้นเนี้ย
ตัดดิตัด ตัดนี้
ไหน
โอ้ยไม้แขนหมดแรงว่ะ
เฮ้ยเลยไปอีกนี่นี่เลย
ไม้ มือชาทำเหี้ยอะไร
เราก็ได้ปรับสูงขึ้นไงเฮ้ยนิ้ว
จะตัดได้ไหมเนี่ย
ระวังทะแลบอีโดนนิ้วมัน
เฮ้ยไหวทำไม
เฮ้ย โดนนิ้วมัน
จะโดนแล้วเพราะอิดอะไร
เออ ค่อยๆมึงจะปล่อยเอาไป
แล้วจับมันช่วยอะไรได้
เอาปล่อยดิเออปล่อยก็ปล่อยจะได้รู้ว่าปล่อยแล้ว
เออนี่ไงให้อิดไง อิดมานี่
ใครมีไฟแช็กไหม
คัตเตอร์
ดูบุหรี่ปะล่ะมีปะล่ะ
มีมันโดดแก้วแล้วแก้วดูบุหรี่น่ะ
กูเห็นอยู่ ในห้องน้ำอ่ะ
มันบอกมันโดด
ไกลๆ
ดูบุหรี่เมื่อกี้จะพูดเลยสายฝนอะไร
เน่เน่
น่า
มาจะได้มีงาน
เอาปล่อยดิปล่อยดิเฮ้ยปล่อยดิ
หัวแม่งแตก
เอาไม่ต้องไปผูกหรอกช่างมัน
ไม่โดนหรอก หน้า
เก็บไว้ใช้ได้อีกเชื่อพวกเนี้ย
ไม่ใช้หรอก
จับไกลๆดิโจ
ของฟรี
ใครให้มา
มาจับอันนี้มาเดี๋ยว